ในวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคมนะครับในรอบเวลา ห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะครับผ่านทุกช่องทางนะครับแล้วก็จะมาจับฉลากหาผู้โชคดีทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกันนะครับจะมีเพียงแค่หนึ่งท่านที่จะได้รับเสื้อแท้จากอาลีกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งส่งตรงให้ถึงบ้านเลยนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับในกลุ่มครอบครัวแจ็คอินไซด์ครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับมาร่วมสนุกในกิจกรรมต่างๆก็สามารถร่วมครอบครัวทางเข้าที่หน้าช่องได้เลยนะครับและก็ที่สำคัญเมื่อวานของเราสามลีกสามคู่หน้าคลิปนะครับมาตามนั้นอีกแล้วนะครับสองวันติดนะครับเริ่มตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วนะครับจนถึงเมื่อวานเมื่อคืนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับก็มาตามนัดไม่ว่าจะเป็นเจนัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟบวกและกาดิสนะครับยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนและก็รวมถึงหน้าไลฟ์สดรอบดึกที่ผ่านมากันด้วยแล้วกันนะครับมาดูวันนี้กันหน่อยนะครับวันนี้สามลีกสามคู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ในลีกแรกกันก่อนนะครับไปในศึกของกาโชซีเรียอิตาลีนะครับในรอบเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับซาซูโรอันดับเก้าเปิดบ้านเจอกับทางด้านมอนซาอันดับสิบหกนะครับคู่นี้ครับความได้เปรียบชื่อชั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางด้านซาซูโรอยู่แล้วนะครับเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ดีเลยนะครับเปิดบ้านชนะยูเวนตุสไป สี่สอง นะครับส่วนทีมอย่างมอนซานะครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทมาผลงานก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันแต่ว่าเกมเยือนยังมีปัญหานะครับก็ถ้าเลือกประสบการณ์แล้วต้องยกให้หน้าบ้านอย่างซาซูโรเกมนี้ครับผมมองว่าซาซูโรมีโอกาสสูงครับที่จะคว้าสามแต้มในบ้านได้นะครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับในศึกของลาลิกาสเปนนะครับลาสพัลมัสนะครับน้องใหม่อันดับสิบแปดเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโกอันดับสิบเจ็ดผลงานของทั้งคู่ครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทมาค่อนข้างสูสีมากนะครับลาสพัลมัสน้องใหม่เองนะครับมีผลงานการเล่นในบ้านดีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซลตาบิโก้นะครับฤดูกาลนี้เกมเยือนสามนัดล่าสุดพวกเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปสะดุดแพ้ให้กับทางด้านบาร์เซโลนา สองสาม นะครับในการที่ในการที่พวกเขาแพ้เกมที่แล้วเนี่ย นะครับก็เกือบจะเอาชนะบาร์เซโลนาได้ด้วยครับแต่เกมนี้มาเจอน้องใหม่เนี่ยผมว่าเซลตาบิโก้นะครับดูแล้วนะครับไม่น่าจะเจองานยากนะครับเกมนี้เจองานง่ายครับเซลตาบิโก้ผมว่าเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนหลังบ้านอย่างเซลตาบิโก้ได้เลยนะครับปิดท้ายครับในศึกลอนดอนนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตีสองตรงฟูลแลมอันดับสิบสองเปิดบ้านเจอกับทางด้านเชลซีนะครับอันดับสิบห้า ฤดูกาลนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเชลซีมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบของทีมนะครับแล้วก็ในเรื่องเกมรับตัวนักเตะเองยังไม่เข้าขาเกมนัดนี้นะครับมันเป็นศึกลอนดอนนะครับแถมเชลซีเนี่ยต้องเป็นทีมที่ออกมาเยือนนะครับผลงานเชลซีเนี่ยนะครับเกมล่าสุดผลงานก็ไม่ดีด้วยนะครับในเกมเยือนบุกไปเสมอบอร์นมัธนะครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาเนี่ย เปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้นะครับดูแล้วเนี่ยตัวนักเตะก็ไม่ได้ห่างกันเยอะครับแต่ถ้าดูแล้วความได้เปรียบเนี่ยผมมองว่าฟูลแลมดูดีกว่านะครับแผงเกมรุกอยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมลาอูคิมิเนสนะครับเปเรล่าป๊อปปี้ลีนะครับเกมนั้นนี้ครับผมว่าความลงตัวนะครับและก็ความเสถียรเนี่ยอยู่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมนะครับยิ่งเป็นศึกลอนดอนฟูลแลมเล่นในบ้านแบบนี้ มีโอกาสครับที่จะเบียดเอาชนะเชลซีได้นะครับคู่สุดท้ายเลือกเชียร์หน้าบ้านอย่างฟูลแลมนะครับก็สรุปนะครับสามคู่หน้าคลิปวันนี้นะครับก็คู่แรกชอบไปที่ซาซูโร่นะครับคู่ที่สองชอบไปที่เซลตาบิโกและคู่ที่สามครับชอบไปที่ทางด้านของฟูลแลมฝากติดตามด้วยกันนะครับพี่น้องท่านใดอยากเข้ามาติดตามเพิ่มเติมทางเข้าหน้าช่องครับ